เวลาที่เราได้บอลหรือจะได้บอลนะครับเราต้องสร้างทิศทางออกจากตัวเองแปดทิศทางทันทีแบบนี้เลยพอเราสร้างทิศทางออกจากตัวเองแปดทิศทางแล้วนะครับ เราก็ลากเส้นไปให้สุดเส้นสนามเลยปังเห็นไหมทั้งแปดทิศทางเลยนะ แค่นี้นะครับเราก็รู้แล้วว่าเราจะส่งบอลไปให้เพื่อนที่ไหนได้บ้างเราจะสามารถพาบอลไปในพื้นที่ไหนได้บ้าง หลายคนนะครับพอได้บอลแล้วไม่รู้จะทำยังไง ไม่ใช่เราไม่เก่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเราคิดไม่เร็วพอ แต่เป็นเพราะว่าเราไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่มันแบบเป็นแบบนี้มาก่อนนะปกติแบบเออเจอเพื่อนว่างๆก็ส่งให้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันแน่นแบบนี้ อีกฝ่ายประกบติดหรือว่าแบบ ภาพมันเหตุการณ์มันวุ่นวายมากๆอ่ะ ให้เราสร้างทิศทางออกจากตัวเองทันทีเลยแปดทิศทางแล้วลากให้สุดเส้นสนาม เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะทำยังไงได้บ้างเลี้ยงก็ได้ส่งก็ได้ ทำอะไรก็ได้ขอแค่อยู่ในแนวทิศทางนั้น และทีเนี้ยหลายคนจะสงสัยนะว่าแบบทำไมต้องเป็นทิศทางนั้นล่ะแบบผมผมเล่นไงก็ได้ผมเล่นของผมอะไรเงี้ย คือมันเป็นแนวทางครับ มันเป็นแนวทางให้เรารู้ว่าเฮ้ย ถ้าเราได้บอลเนี่ย ถ้าแบบมันไปไม่ได้จริงๆเนี่ย เราสามารถไปแนวทางนี้ได้ และถ้าเกิดมีเพื่อนของเรานะครับอยู่ในทิศทางนั้นบริเวณทิศทางนั้นแนวทางนั้นเนี่ยเราก็สามารถส่งบอลไปได้เลย โยนก็ได้จ่ายทะลุ ยังไงก็ได้ขอแค่มีเพื่อนเราไปอยู่บริเวณนั้น เพราะอะไรเพราะอะไรครับเพราะว่าบริเวณนั้นน่ะคือจุดที่เราสามารถสร้างความได้เปรียบคู่ต่อสู้อย่างแน่นอน แน่นอนนะครับว่าแบบเออแบบพี่ผมส่งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนไม่รู้ไม่เข้าใจ อันเนี้ยต้องแบบเออต้องค่อยๆปรับนะครับเพราะว่าบางทีเพื่อนก็ไม่เห็นภาพแบบเรา เพื่อนอาจจะเล่นไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราทำทำดีแล้ว เราส่งไปในอะไร เราส่งไปในทิศทางแปดทิศทางเราส่งไปในอะไรเราส่งไปในพื้นที่ว่างถูกไหม เนี่ยเราส่งบอลไปปั้งถ้าเพื่อนเราไปรับบอลนะโอ้โหหลุดเดี่ยวเลยอย่างเงี้ย เราส่งมาตรงนี้ปั้งเราโยนยาวนะโยนยาวจริง แต่เราส่งมาตรงนี้เป็นไงครับมันเป็นพื้นที่เป็นไงพื้นที่ว่างแล้วเป็นไงถ้าเพื่อนได้บอลโอ้โห จากที่แบบเราโดนลุมอยู่เนี่ยกลายเป็นว่า ทีมเราสามารถได้บอลแล้วบุกต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ หรือว่าแบบเป็นไงอะ เหตุการณ์มันแบบโหคนมันแน่นมากเราสร้างทิศทางแบบนี้เป็นไงครับเราก็จะเห็นนะครับว่าเพื่อนของเรา อยู่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีอ่ะอยู่บริเวณไหนบ้างบางทีแบบ มันมันอะไรมันคิดไม่ทันอย่างเงี้ยคนมันเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางให้เราเห็นว่าเฮ้ยมีเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆนะส่งได้อย่างเงี้ยมันอยู่ในแนวทางทิศทางของเรา ดังนั้นนะครับเวลาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเวลาที่เราได้บอลหรือจะได้บอลเนี่ย สร้างภาพแบบนี้ขึ้นมา ผมจะให้ทุกคนดูตัวอย่างต่อไปนะครับอย่างภาพนี้ ถ้าเราได้บอลตรงพื้นที่นี้ เป็นไง ต้องทำไงครับ หลายคนก็แบบเอ้ยนี่ไงพี่ว่างๆส่งไปเลยอะไรเงี้ย คือมันได้แน่นอน ทุกคนมีมีแนวทางของตัวเองถูกไหม แต่มันจะเยี่ยมมากเลยถ้าเกิดเราสามารถสร้างภาพสร้างทิศทางไปทิศทางออกจากตัวเราแบบนี้ได้ แบบนี้ใช่ไหมปั้งเห็นปะ เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอ้ยเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเราสร้างทิศทางเลยปั้ง ถ้าเพื่อนอยู่ในทิศทางแบบนี้ส่งได้เลยนะครับส่งไปได้เลยโยนก็ได้อะไรก็ได้ขอแค่แบบบอลมันไปในทิศทางแนวนั้นโอเคไหมเนี่ยสมมติว่าแบบเราได้บอลตรงนี้แล้วส่งมาพื้นที่นี้เป็นไงโอ้โห ถ้าเพื่อนได้บอลตรงนั้นนั้นหลุดเดี่ยวยิงแน่นอน อย่างแน่นอนนะครับหรืออะอย่างเงี้ยโหแม่นแน่นแน่นไปไม่ได้เลยทำไงเฮ้ยทิศทางนี้ว่างเป็นไงครับฟับนี่ล็อกขึ้นมาส่งเพื่อนตรงนี้ปั้ง เป็นไงอ่าเห็นไหมรอดแล้วนะครับเราไม่โดนแย่งแล้ว อ่าหรือว่าแบบใครเล่นใครเล่นกองหลัง อ่าใครเล่นกองหลังเจอภาพเหตุการณ์นี้เป็นไง ปั้งสร้างทิศทางไปทิศทางขึ้นมาลากให้สุดเส้นสนาม แล้วก็เราก็เห็นใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเราสามารถส่งบอลให้ใครได้บ้าง เห็นป่ะ มันอาจจะไม่เป๊ะนอกมาแบบเพื่อนเราเพื่อนเราอาจจะไม่ได้อยู่ตรงเส้นนั้น แต่อยู่บริเวณนั้น มันก็ทำให้เราเอาตัวรอดได้เล่นกับเพื่อนได้เล่นเป็นทีมได้โอเคไหมอ่าสุดท้ายนะคือ สมมติอ่ะ ใต้บอลริมเส้นปั้ง เป็นไงครับโอ้โหแน่นไปหมดเลยโดนปิดสองปิดสามทำไง นี่เป็นไงครับ สร้างทิศทางแปดทิศทางขึ้นมาลากสุดเส้นสนามปังเป็นไง โอ้โหเพื่อนเราเราอยู่นี่เต็มไปหมดเลยส่งไปได้เลยโยนเปิดไปเลยแนวทางนี้เดี๋ยวเพื่อนเขามองได้ถ้าเราแม่นพอน้ำหนักดีโอเคป่ะ หรือเป็นไงครับเนี่ยถ้าเราส่งมาพื้นที่เนี้ย แล้วเพื่อนเราวิ่งมานะโอ้โหเพื่อนเราได้บอลได้โอกาสแบบล็อกบอลดึงจังหวะเปิดอีกทีอย่างหนึ่งยังได้เลย เห็นป่ะหรือว่าแบบอ่ะเฮ้ยมันไปไม่ได้มันโอ้โหมันแน่นเป็นไงครับนี่ไง ปังคืนหลังเห็นไหมคืนบริเวณนี้เห็นไหมครับ ดูเห็นไหมเราแบบ เราเราเล่นสบายเลยนะครับ นี่แค่แบบส่วนหนึ่งของเทคนิคนะครับ ยังไม่รวมถึงการแบบมองฟุตบอลเป็นลิงชิงบอลสนามใหญ่แล้วก็การมองทิศทางไปทิศทางของเพื่อนเพื่อนด้วย อ่าคราวนี้ เราได้บอลแล้วมีทิศทางออกมาจากตัวเองแปดทิศทางใช่ไหมอ่ะ ทีนี้เราจะมองแบบ ลิงชิงบอลสนามใหญ่ปั้ง เห็นภาพนี้เป็นไงครับโหแบบ โหดูยากจังจะส่งให้ใครดีนู่นนี่นั่นใช่ไหมแบบ เรียกได้ว่าเราอ่านเกมไม่ออกเราไม่เข้าใจสถานการณ์ เราแบบ ต้องงงแน่ๆเลยเนาะว่าแค่มองมุมบนนี้ยังงงแล้วอ่ะ ทำไงถ้าใครติดได้ติดตามคลิปผมนะครับทำไง เราก็สร้างวงลิงชีบอลสนามใหญ่แบบนี้ปั้งมองเห็นภาพนี้เลย ตีกรอบวงกลมแบบนี้ เสร็จแล้วเป็นไง แล้วเราเกิดได้บอลตรงนี้ปังเป็นไงครับ เฮ้ยเราได้บอลตรงนี้ตามที่พี่เคยสอน ทิศทางออกจาก อะไรทิศทางออกจากตัวแปดทิศทาง ล่างสุดเส้นสนามปัง รู้แล้วนะครับรู้แล้วว่าเฮ้ยจะส่งให้ใครได้บ้างยิ่งชัดเข้าไปอีก แน่นอนแหละแบบสนามจริงกับที่อะไร ที่ที่เราเห็นอยู่มันก็ต่างกันอะไรเงี้ยนั่นคือสาเหตุที่ต้องฝึกจินตนาการ ให้เห็นภาพนี้เห็นไหมแบบเห็นปุ๊บรู้เรื่องเลยว่าเราจะทำยังไงนอกป่ะ นี่คือสิ่งที่แบบสุดยอดสุดๆเลยนะครับ ใครเห็นภาพนี้ผมบอกเลยเล่นนิ่งอ่านเกมเก่งไม่ตื่นเต้นไม่ลนด้วย เพราะอะไรเพราะเรารู้อยู่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือต่อให้เราพลาดจริงนอกป่ะอย่างน้อยเรารู้ว่าเฮ้ย เราพลาดนะ แต่เราสามารถแก้ไขอย่างนี้ได้ด้วยตัวเองผมไม่จำเป็นที่ต้องบอกทุกคนหรือทุกคนตั้งสงสัยกับคนอื่นแปลว่าไงทำไมผมเล่นไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนรู้เลยว่าอ๋อ ผมผมผมได้บอลแล้วผมมาตรงเนี้ยนอกป่ะผมมาตรงที่แบบคู่ต่อสู้ไม่ปิดทิศทางนะเพราะนั้นเจอคู่ต่อสู้มาตรงนี้เฮ้ยเปลี่ยนทิศทางมาทางนี้ปัง เป็นไงครับมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเกิดทิศทางแบบนี้ อ่าส่งบอลไปตามนี้ ลากสุดเส้นสนามเห็นป่ะ เห็นไหมดังนั้นจำไว้เลยนะครับ สามข้อสำคัญพอหนึ่งเล่นบอลให้สนุกสอง สร้างทิศทางออกจากตัวเองไปทิศทางแล้วลากให้สุดเส้นสนามและอย่างที่สามเลยนะครับคือมองแบบลิงชิมบอลสนามใหญ่แบบนี้โอเคป่ะ ใครมีข้อสงสัยใครมีคอมเมนต์เชิญได้ด้านล่าง